หลายท่านเปิ้นจะชอบไปทำบุญกุศลกันในวันพรุ่งนี้เคราะห์ของท่านก็จะได้ถูกลอยไปกับสะเปาเนี่ยเนาะใครที่อยู่ดีๆ นอนหลับก็ฝันบดีเนาะ มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างต่างๆเนาะวันพรุ่งนี้เราจะทำพิธีปล่อยเคราะห์ปล่อยนามนะครับ โดยที่จะให้ท่านได้ปูจาได้สีสาย แล้วพรุ่งนี้เราก็จะล่องสะเปานะครับ เพื่อที่จะปล่อยเคราะห์ปล่อยนามของท่าน นะครับ แล้วก็ใครที่จะร่วม ในการเป็นเจ้าภาพนะครับกันเทศคืนนี้ปักไดเนอร์ตามเจตนาเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ มีบรรดาพี่น้องที่มาร่วมนะครับ เริ่มลอยกระทงกันไป ส่วนหนึ่งก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ส่วนหนึ่งก็
แน่ลอยนะ
อธิษฐานเนาะอธิษฐานนะครับ เพื่อที่จะ ให้ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ สิ่งต่างๆนะครับเพื่อมัน ไหลไปกับกระทง แล้วแต่มาหนึ่งที่เอาหันนะครับ ตอนนี้เป็นการปล่อยกระทงสายจะได้หันแล้วนะครับ ว่าถึงแม้ว่าอากาศมันจะอี้เนาะแต่งานประเพณีเฮาก็มาทำให้กับบรรดาพี่น้องบ้านเฮาจะต้องข้อจะต้อง ปูจาอันที่สามนะครับปูจาทางปฏิเนอนะทางปฏิไผ่ปูจาแล้วมาจุดที่นี่เลยเนอะฮาวมีเนาะชุดละ20 บาท หลังจากที่ท่านจุดผางปฏิแล้ว เดียวนะครับเดียวสักกรรมนะครับ ถึงเวลาอันเหมาะสมเปิงควรเขาก็จะได้นิมนต์ตั้งครูบาเจ้าขึ้นนั่งธรรมาสน์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ของปฏิว่าที่ท่านปูจาผางปฏิกันวันเนี้ยนะครับ มันมีอานิสงส์อะไรอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกับบรรดาพี่น้องเฮาเนอ หลังจากที่ท่าน ได้ลอยกระทงได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกอนุสรณ์แล้ว สิ่งที่อยากจะเชิญชวนก็คือร่วมทำบุญนะครับ กับ กิจกรรมของวัดศรีดอนใจเฮากิจกรรมแรกลำน้ำกวงเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญท่านเนอะนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญทางนะครับศาสนาและเป็นวันสำคัญของพี่น้องไทยเฮาก็คือเป็นวัน เดือนยี่เป็งวันเพ็ญเดือน12แต่น้ำมันไม่ได้นองเนาะแต่น้ำมันขึ้นมาหน่อยก็มาเป็นอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าฝนจะตกเนาะถึงแม้ว่าน้ำมันจะขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง ในเรื่องของความศรัทธาในจารีตฮีตฮอยประเพณีตำบลบ้านที่เนาะจะมีตั้งเทศบาลตำบลบ้านที่เนาะโดยการนำของทางท่านนายกปริญญา มีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะมี พี่น้องประชาชนจะเข้ามาร่วมขบวนแห่ขบวนกระทงเนาะ เพื่อที่จะเอามาลอยในวันพรุ่งนี้เนอะ แล้ววันพรุ่งนี้สะเปาตี้ท่านได้ปู๋จาเนี่ย เฮาก็จะทำพิธีปล่อยเคราะห์ปล่อยนามในวันพรุ่งนี้เนาะ หลังจากปู๋จาวันนี้ วันพรุ่งนี้มาแอ่วกั๋นแหมเนาะ อันนี้ก็ เก้าอี้เฮาเนอะ เก้าอี้เฮาเนี่ยนะครับ เจิญนั่งได้เลยเนอะนะครับ
ลอย ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้อง
โอ้ วันนี้เฮาได้ฮับเกียรติจากทางท่านผู้กำกับเนอะ <laughs> สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ท่านมาลอยกระทงนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับ ในการทำกิจกรรมนะครับ ของเฮานะครับ ก็หลังจากที่ท่านลอยกระทงแล้ว จะไปลืมเนอะ ทำบุญเนาะ เฮามีอะหยังหื้อท่านทำบุญอยู่หลายอย่างด้วยกั๋น บ่ว่าจะเป๋นปู๋จาด้ายสี่สายเนาะ อันนี้ปู๋จาโดยตี้ต้องว่าด้ายใผด้ายมัน ว่าใผว่ามัน แล้วก็เอาพาดไว้เนอะ วันพรุ่งนี้เฮาจะปล่อยเคราะห์ แล้วใผตี้จะเป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์นะครับ เป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์วันนี้เนอะ เนาะ เป๋นเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์วันนี้ ปักต้นได้เนาะ ต๋ามเจตนา และวันนี้ใผจะปู๋จาด้ายนะครับ ปู๋จาเตียนผางผาตีบเนาะ ผางผาตีบ ชุดละ 20 บาทเนอะ วันนี้ซึ่งเป๋นวันเดือนยี่เป็งปกติ เฮาอยู่บ้านเฮา